ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe ที่ซึ่งเราพาคุณไปรู้จักรถยนต์แห่งอนาคตทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความหรูหรา BMW X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV รุ่นเรือธงจากค่ายเยอรมันที่ได้รับการพัฒนาเพื่อสะท้อนความล้ำสมัย ความหรูหราและสมรรถนะในระดับสูงสุดถือเป็นการรวมเอาความเป็นยนตรกรรมระดับพรีเมียมเข้าไว้ในรูปลักษณ์ที่ทรงพลังและเทคโนโลยีอันล้ำยุค ไม่ใช่เพียงรถยนต์สำหรับเดินทาง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือระดับ ความทันสมัยและความสามารถที่รอบด้าน รูปลักษณ์ภายนอกของ BMW X เก้า โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยกระจังหน้าทรงไตคู่ขนาดใหญ่ที่สามารถเรืองแสงได้ ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดอัจฉริยะที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ เส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศ พลิ้วไหวแต่แฝงพลังล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสาม นิ้วช่วยเสริมบุคลิกให้ดูแข็งแกร่งและหรูหราอย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถมีความโดดเด่นด้วยมือจับประตูแบบซ่อนในตัวถัง กระจกแบบไร้กรอบและเส้นสายที่เฉียบคมเสริมด้วยหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ยาวจรดด้านหลัง เปิดรับแสงธรรมชาติและเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร ด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายเลดทรงเรียวแบบ สาม มิติพร้อมแถบไฟยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ระบบฝากระโปรงหลังเปิดปิดอัตโนมัติ และท่อไอเสียคู่ซ้ายขวาแบบสปอร์ต ภายใต้ความงามภายนอก BMW X เก้า ซ่อนขุมพลังที่หลากหลายเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังประมาณ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า และรุ่นปลั๊กอินไฮบริดที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า ห้าร้อย แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะขั้นสุด BMW X เก้า เอ็ม หกสิบ ไอ มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo สี่จุดสี่ ลิตรที่มอบกำลังมากกว่า หกร้อย แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ xDrive ระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension ช่วยให้ตัวรถสามารถปรับตัวตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความนุ่มนวลหรือความหนึบได้ตามต้องการ ระบบพวงมาลัย สี่ ล้อช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำทั้งในความเร็วต่ำและสูง พร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่สามารถปรับความสูงตัวรถเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงหรือลุยเส้นทางทุรกันดาร อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในรุ่น วี แปด อยู่ต่ำกว่า สี่ วินาที ซึ่งเทียบชั้นซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะได้พบกับบรรยากาศที่หรูหราราวกับห้องโดยสารของเครื่องบินส่วนตัว เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเมริโนเกรดพรีเมียมแผงตกแต่งภายในใช้วัสดุไม้แท้อลูมิเนียมและคริสตัลเพิ่มความหรูหราและความรู้สึกเฉพาะตัว หน้าจอโค้งแบบใหม่รวมทั้งมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว และหน้าจอควบคุมกลางขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วทำงานบนระบบ iDrive เก้า รองรับคำสั่งเสียงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ และปรับแต่งได้ตามความชอบผู้ใช้ ห้องโดยสาร สาม แถวของ BMW X เก้า ได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวางและสะดวกสบาย เบาะหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า ยี่สิบ ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศฮีเตอร์และนวดเบาะแถวที่ สอง สามารถเลือกได้ทั้งแบบเบาะยาวหรือเบาะแยก พร้อมระบบระบายอากาศและฮีเตอร์เช่นกัน ส่วนแถวที่ สาม ให้พื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ พร้อมระบบพับเบาะแบบไฟฟ้าและระบบแอร์แยก ห้า โซนเพื่อความสบายทุกตำแหน่ง ระบบความบันเทิงจัดเต็มด้วยระบบเสียง Bowers and Wilkins Diamond ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์พร้อมลำโพง สามสิบ จุดกระจกกันเสียงและระบบตัดเสียงรบกวนช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบ ระบบความบันเทิงด้านหลังมาพร้อมหน้าจอแยกแบบสัมผัส และในโหมด Theater Mode เบาะแถวหลังสามารถปรับเอนอัตโนมัติพร้อมม่านบังแสงไฟฟ้าและหน้าจอ แปด เค พับเก็บได้ ในเรื่องความปลอดภัย BMW X เก้า มากับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงที่สุด เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติระบบเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนรถในจุดอับสายตากล้องมองรอบคันแบบ สาม ดี ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและฟีเจอร์ Remote Parking ที่ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน ด้านความอเนกประสงค์ BMW X เก้า มีพื้นที่เก็บสัมภาระมากกว่า เก้าร้อย ลิตรเมื่อพับเบาะหลังและมากกว่า สามสิบสาม ลิตรเมื่อใช้งานครบทุกแถวฝากระโปรงหลังเปิดปิดไฟฟ้าเบาะหลังพับได้แบบไฟฟ้าและช่องเก็บของใต้พื้นช่วยให้จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ ระบบ Smart Access ใช้โทรศัพท์เป็นกุญแจพร้อมระบบยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือหรือใบหน้า แม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่ BMW X เก้า ก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมจากการใช้วัสดุน้ำหนักเบา เช่นอลูมิเนียมคาร์บอนไฟเบอร์และเหล็กกล้าแบบพิเศษ รุ่น Plug-in Hybrid สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ระยะทางมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และในอนาคตอันใกล้ยังมีแผนเปิดตัวเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบอีกด้วย BMW X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นความสมบูรณ์แบบของยนตรกรรมสมัยใหม่ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และสมรรถนะทุกฟังก์ชันถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกถึงความเหนือระดับในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจครอบครัวหรือผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ระดับพรีเมียม X เก้า จะทำให้คุณประทับใจทุกครั้งที่จับพวงมาลัย ขอบคุณที่รับชมรีวิว BMW X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตาม Ride Vibe แล้วพบกันในคลิปถัดไป